สวัสดีจ้า อย่าเพิ่งตกใจเลยค่ะถ้ามาสภาพนี้ มาเซ้าหนาแต่ว่าสิพากินคือเก่า ไม่ยังกินมัน อันนี้ลุ่มเปีย ปอเปี๊ยะค่ะ ปอเปี๊ยะทอด กับไอ อันชีส มื้อนี้กินอาหารว่างห้ามกินอาหารว่างชีส ซิม กับไอ้นั่นจิ้มกับไอ้ วาซาบิ ประมาณ มัสตาร์ด มันฝรั่งแอปเปิ้ล นะ สภาพนี้เพิ่งออกมาจากซาวน่า <laughs> มารีแลกแต่ว่ากับ อยากให้พี่น้องกินน้ำ ก็คือ <laughs> ว้าว ใส่ได้ค่ะรสชาติ แซ่บ ฮ้อนฮ้อน ฮ้อน ฮ้อน ข้างหลัง
Al lumpia eten, hè?
อร่อยไหม ฮะเออ
Especially,
อะไรกินลุ่มเปียก
uh, I say, especially eat the lumpia because the cheese we can keep, hè?
เปียก อืม
Want
Maar het is lekker, hè?
binnen een half uur komt al.
Hè?
Binnen drie kwart uur komt de lasagne.
Oei. Was het moet er wat?
Hm? Ah ja, kwart na vier zelfs.
Ja.
Hm?
Maar waarom eigenlijk niet?
Ja, omdat je honger hebt. Anders moest je nog weer anderhalf uur wachten. Maar die kaas, die, die kan die is straks ook nog goed, hè.
Mm, we gaan het al in hoor.
Oh, ja, voilà, die, ja. Want dat is niet maar, hè.
Mm. Dat zal niet zoveel eten, hè.
Ja, maar de lumpia is het wel, hè.
Dan is straks, ja.
De lumpia, ja.
Maar ik vind het ganz lekker. เดี๋ยวหน่อย กินพึ่งเขามามาสี่ชั่วโมง แล้วที่นี่ สั่งหิวข้าวค่ะ สั่งอาหารไว้ แล้วที่นี่ สั่งอาหารว่างมาแล้วเหลืออีกสิบห้าสิบห้านาทีอาหาร อาหารเที่ยงสิมากินอีกแค่เอา กินต่อแต่ แพทริกสั่งอันนี้ไว้ค่ะสั่งอัน อ่า ลาซานญ่า สั่งลาซานญ่าไว้ เห็นแต่พ่อของพ่อ มันแค่ถือเดียว ว่าสิบ่กินหลายดอกเพราะว่า กินหลายเดี๋ยวสิกินใน กินลาซานญ่าบ่ได้เพราะว่ามันหลาย สั่งมาแล้วต้องกินให้เบิด <laughs> กินบ่เบิด <laughs> เสียดาย แล้วของมันแพง ทางหลังก็เป็น ทางหลังเป็นจากุซซี่ สาวใบหน้าข้างนอก <laughs> กาแพทริก จังทำนี้นะคะเนาะเดี๋ยวจังเดี๋ยวบอกกันใหม่เดี๋ยวจะพากินลาซานญ่า <laughs> บ๊ายบายค่ะ